แทนแทนพร้อมรับความสดใสเกลี้ยงกับแพตตี้สติกเกอร์ V1 ราคาเป็นมิตร 35 บาทได้สติกเกอร์ไปกดเล่นตั้ง 40 ตัว ถ้าไม่มีเพื่อนให้กดสติกเกอร์แล้วก็ไม่ใช่ปัญหา เพียง Subscribe บนแพลตฟอร์ม Twitch ก็จะมีกลุ่มไลน์ชาวตุ่นไว้กดสติกเกอร์เล่นกัน ไม่เหงาแน่นอน รออะไรอยู่ล่ะ กดซื้อเลย ซื้อสิ ซื้อหรือยัง เอาล่ะ เราอันนี้แบ่งเงินยูโรไว้แถวนี้ นี่เงินปลอม อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ย 55,000 ยูโร ขี้เกียจทำยูโร XXL box no mark money 20,000 any bills มา 20,000 any bill เราก็แค่เอามาได้เลยปะเขาให้ใส่กล่องอะไรก็ได้นี่ใช่ไหม ใส่กล่องอะไรก็ได้ก็ 20,000 แบงค์ร้อย 2 แพ็คปะ แบบง่ายๆ โอเค เราต้องแพ็ค เราต้อง ให้มันแรปก่อน ไป แล้วเราก็ล้างเงิน ที่มีอยู่ เฮ้ย ไอเชี่ยแม่งขาด200ได้ไงอ่ะ เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย ที่มันขาด200น่ะ เป็นไปได้ยังไงกัน ฉันไม่เคยทำเงินขาด200มาก่อน มันเป็นไปได้ยังไง เอาไปเลย2ใบ จริงมันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ย แย่เลยต้องส่ง2รอบไม่ perfect เลย ได้ติปน้อยเลยทีนี้ โอ้ยมีอันนี้อยากได้แบงค์ร้อย 15,000 2อันเลยทั้งยูโรทั้งดอลลาร์อ่ะอันนี้นะรับมาก่อน มีกี่ใบวะ สแกนแป๊บ อันนี้มี82ใบ 15,000กี่ใบอะ150ใบปะอุ้ย เลยนะ โอ้โห แล้วดูเขาให้มา เอาไปตรวจสอบ โห mark money มันจะบ้วนออกมาป่ะ มันบ้วนดิใช่ป่ะ ไปเราแยกเงินก่อน เราทำอันนี้ก่อนแล้วกันนะ เราทำกล่องนี้ก่อน แบงค์ร้อย เฮ้ย mark money มันไอ้นี่ว่ะแชท mark money ก็แค่ mark เฉยๆอะ โอเค งอกละส่วนต้องมาแยกทีละใบ จริงเครื่องใหญ่สุดต้องทำได้แน่ๆ เห็นด้วยเลยอะ แล้วเราก็จะอยู่อย่างนี้ทั้งวันทั้งคืน ชิบหายละปนมั่วเลยทีนี้ หากล่องมาแยกก่อน โอเค โอเค มันแค่ต้องมาเรียงทีละใบเฉยๆมันก็เลยช้าหน่อยแต่ว่า ถ้าพูดถึงความเพลินก็คือเพลินไม่รู้ว่าคนดูเพลินไหมแต่ว่าแพทเพลินมากนั่นแหละความลับของผมกัปตัน เพลินเสียงนับเงินใช่ไหมเราเป็นโรคจิตเหมือนกันใช่ปะเพราะว่าแพทก็เป็นโรคจิตเหมือนกันเรื่องการนับเงินน่ะ อุ๊ย พ้นสายตาเราไปได้ยังไง
คุณนั่งนับเงินส่วนผมทำงานมุ้งแง้ยาวไปเลย
เออใช่เหรอได้สิเดี๋ยวอยู่ด้วยไง พี่ก็นับเงินไปหนูก็นั่งทำงานไปไงก็ถือว่าอยู่ด้วยกันใครมันจะมาอยู่กับเราเวลานี้ได้ใช่ไหมแชท แพ็คแพ็คแพ็ค แพ็ค เงินมาแล้วทำอะไรกับมันได้เอาลงไปใส่กระปุกค่ะแล้วก็จะมีบางอันเอาเงินไม่ mark หรือบาง quest เอาเงิน mark อย่างเงี้ยเดี๋ยวนะทำไมมัน mark ไม่เหมือนกันวะแชทเนี่ยสองใบนี้ mark ไม่เหมือนกันอะชิบหายแล้วมึงมี mark หลายยี่ห้อบ่คนละแก๊งเหรอ เย่ เสร็จแล้วหนูทำได้ยังไงวะ อยากรู้เหลือเกินความสามารถพิเศษนี้69ใบว่ะมัดให้เป็นกิจจลักษณะแล้วกัน โอเค อันนี้ก็คือ แบงค์ mark นี่ก็เป็นแบงค์ mark เหมือนกันแต่คนละยี่ห้อใช่ไหม54ใบเอาออก4ใบ แล้วก็แพ็ค50เป็น150ใบที่อยากได้สแกนอีกสักหนึ่งรอบ โอเค อันนี้เขาบอกให้โหลดใส่อันไหนก็อะไรก็ได้ฉันก็เอาใส่ เก่าไหม แล้วเราก็หาแบงค์ดอลลาร์ dollar bills ไม่ใช่ euro bills euro bills euro bill อันนี้มี82ฉันต้องหาอีก เอาล่ะเรามารับเงินยูโรกันทุกคน นี่ไงอีกกล่องมันอยู่นี่จริงด้วยมันหล่นมานี่แชทฉันเลย เอาล่ะหนูว่าอันเนี้ยต้องไป ในตู้นี่แหละ ที่ลำบากเลยอะนะทุกคนมันกองพะเนินเกินไปบอ ฝันดีค่ะใครไปนอนฝันดีนะคะแพทน่าจะนั่งนับเงินอยู่แหละแพทยังเพลิดเพลินอยู่กับการนับเงินจริงๆแพทเป็นคนที่ อยู่แบบนี้ได้ทั้งวันอะน้ำลายย้อยอะ ไป ไป complete ต่อไป ยูโร หวังว่าจะได้เป็นยูโรจริงๆ <gasps> โอ้โห เหี้ยเอ้ยยูโรมาร์กด้วยซ้ำแต่เขาบอกว่าแค่แบงค์ร้อยนี่งั้นเราคัดแบงค์ร้อยก่อนอย่างแรกใช่ เดี๋ยวนะมันมีแบงค์อื่นมันมีแบงค์ดอลลาร์ด้วยอ่ะเนี่ย มันมีแบงค์ดอลลาร์ปนอยู่ด้วยนะเนี่ย แยกออกมาก่อนโอ้ยอันนี้เปื้อนอะไรอ่ะหมึกเหรอเปื้อนอะไรวะหมึกนี่ขี้เกียจเช็ดเลยนะ ต้องไปซักก่อนแฮะไอกองนี้น่าจะต้องขัดป่ะใช่ไหมมันเป็นหมึกที่ไม่ได้เปื้อนดินอ่ะ เฮ้ยแพทเอาเงินออกจังวะ โอเค อันนี้ล่ะ อันนี้ก็ซักเหมือนกันป่ะ แล้วเราก็ต้องมาแยกเงิน เอาไปก่อนเลย แยกกันก่อน55 ใบ ออก5 ใบ เรียบร้อย เย่ ไปเลย เก่งมาก เรือได้ อะไรสักอย่างแล้ว เอาไว้ไหนดีวะ ไว้นี่ก่อน นี่คือเงินรวม ทำอะไรได้บ้าง อันนี้อะไร โหลดเอา 8,000 ดอลแก๊งมาร์คบิลนี่ไง เป็นมีมาร์คหรือไม่มีมาร์คก็ได้ใช่ไหมมีก็คือไม่เอาเงินสะอาด ใช่ ไม่มีมาร์คก็เอาด้วย ไม่มีมาร์คหรือว่าเป็นแก๊งก็ได้ ก็ได้อยู่นะ อันเนี้ย ทุกคนว่าไง หนูอยาก cancel quest เก่าอ่ะ ไอ้แจกันเนี่ย อุ้ย reputation ลด ไอ้เหี้ยเงินติดลบด้วย ไม่เงยเงินติดลบ เคยได้ยินแต่เงินติดล้อ นี่มันเงินติดลบชัดๆแม่งเอ้ย อยู่ดีก็หาเรื่องให้ตัวเองเป็นหนี้ทำไมวะเนี่ย 30,000 ยูโร in backpack หนูว่าพอป่ะ 30,000 ยูโร มีกี่กองอะ พอ ใช่เก็บไว้ไม่ทันละ backpack สินะ 30,000 ยูโร เช็คอีกรอบ สแกน โอเค นี่ตรงตามบีฟ โอเค ไปครับ เป็นไง โกชูดโคตรอย่างแม่น บวกเยอะอยู่ ถ้าเราทำตามบีฟอะดูดิ เกือบพันอยู่นะน่ะ 937 กดดาวให้ผมด้วยครับ นี่ไงกลับมา 16แหละ 10,000 ยูโร no mark money เฮ้ย ได้อยู่ in the box มา in the box ก็ได้เหมือนกัน ใช้ให้หมด ไป หาดาวเพิ่มก่อน โอเค โกชูดปะ แล้วก็ต้องล้างเงินที่เหลืออีก 600อะ